จะอยู่ข้างนี้
จะอยู่กลางก่อนนะ
อยู่ตรงกลางส่วนลูกค้าเนี่ยพอพัฒนาขึ้นอัปเกรดขึ้นก็จะมาทางซ้ายแล้ว
อ๋อคือรีบเริ่มโปรขึ้น
เริ่มโปรอยากจะทำความเร็วขึ้นใช่
จะเริ่มหมอบเรื่อยๆอ๋อ
หรือถ้าชอบขี่สบายๆก็ไม่ต้อง
เออ อื้อหือแจ้งว่าถ้าเกิดยิ่งเก่งยิ่งหมอบนะผม
แต่
ฮะเออผมลืมดู
ใช่ครับยกเว้นตัวที่จัดโปรโมชั่นลดเยอะๆผมจะไม่ได้
อ๋อนี่ไงผ่อน6 เดือนนี้อุ้ยนี่
0% แต่ผ่อนกับแบงค์นะพี่
ครับ
จ้ะ
ตกเดือนนึงไม่กี่ตังค์เองเนี่ย
เอาไว้ให้เผื่อไปเล่นกันได้
2,000 กว่าบาทเอง
ใช่
โอ้โหนี่ได้จักรยานขี่คันหนึ่งนะฮะเดือนละ2,000เอง
สบายสบายพี่ จ้ะ
ไปเช่าเขาขี่นี่คันละ400-500เองเนี่ย
ใช่
สมมุติ
ถ้าชอบจริงๆก็มาซื้อถ้ายังไม่แน่ใจก็ไปลองเช่าเล่นดูก่อน
ฮะ คืออย่างไปเช่าที
สุวรรณภูมิ
่สุวรรณภูมิเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเขาคิดคันละ 400
400 เขาคิดเลทเขา400หมดครับ
ถ้าเสือหมอบคันละ900นะ400สมมุติไปขี่อาทิตย์ละ2 วันเสาร์อาทิตย์
800แล้ว
8ก็คืออาทิตย์ละ800เดือนหนึ่งไปขี่4อาทิตย์นะถ้าชอบไปขี่4อาทิตย์4 8 3 2 3,000แล้ว ไม่ได้รถด้วยอันนี้ผ่อน 2,000 ได้รถด้วย นะฮะ
จ้ะ
ขี่ที่บ้านได้ด้วย
จ้ะ
โอ้เมื่อกี้โทษทีมาพูดถึงลูกผสมดีกว่าเป็นไงฮะลูกผสมนี่ ก็คือ
ก็ถ้านั่งจะสบายนั่งเหมือน city bike เนี่ยครับพี่
นั่งเหมือนไฮบริด
นั่งเหมือนให้พี่
city bike นี่คือไฮบริดใช่ไหมฮะ
จ้ะใช่ นั่งเหมือนกันสบายๆมุมนั่งสบายๆครับ
แต่ ฮะ นั่งเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าจะลุยได้นิดหน่อยเหมือน mountain ก็คือจะมีโช้คอัพให้แต่สังเกตดูครับสองคัน
มีโช้ค ใช่ใช่
คันนี้ mountain นะ
ฮะ
แต่โช้คเนี่ยจะยุบยาวกว่า ตัวนี้ยุบจะสั้นกว่า
เหรอฮะอ๋อข้อแตกต่างอยู่นี่เหรอ
อ่า ใช่ครับแล้วชุดล้อครับ
เล็กกว่า
กว้างน้อยกว่า คือลุยได้นิดหน่อย
ฮะ
แต่อันนี้จะลุยอย่างเดียวเลย
วิธีสังเกตคือตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ
คือตอนแรกผมคิดว่าถ้าเกิดเห็นโช้คเนี่ยเป็นเสือภูเขาไว้ก่อนเลย
ใช่สมัยก่อนเราจะเป็นคิดอย่างนั้นครับ
ใช่ผมคิดอย่างนี้เลยแบบยังคิดว่า ถ้าดูรถเนี่ยนะเห็นโช้คเป็นเสือภูเขาไม่เห็นโช้คเป็นไฮบริดเห็นแฮนด์เป็นหมอบ
จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อตรงนี้เหรอฮะตรงนี้คือส่วนที่ต่าง
ครับ ตัวนี้
ตัวนี
ตัวนี้แล้วก็มุมองศาของรถครับ
้ มุมองศา
ใช่เป็นตัวที่ขายดีของร้านเลยครับ
อ๋อ นี่นะฮะก็คือ 14,000 เองนะฮะผ่อน 0% 6 เดือน
จ้ะ
14,000 ตกโอ้โหเดือนละ 2,000 นิดๆใช่ไหม 2,000 ประมาณ 2,300
จ้ะ
0% ด้วยนะฮะเนี่ย
จ้ะ
0% ก็คือว่า ผ่อนหมายถึงว่า
ผ่านแบงค์ครับผ่านแบงค์
ผ่อนแบงค์
นี่นะครับกรุงศรีกรุงไทยกรุงเทพกสิกรแบงค์ตระกูลกอไก่ทุกชนิดครับ
โอ้ ก็แทบจะหมดแล้ว
จ้ะ ตระกูลกอไก่ตระกูลกอ
แบงค์ใหญ่ๆหมดแล้ว
จ้ะ
นะฮะ นี่นะโห ผมว่าถ้าเกิด ผมว่ามาผ่อนตรงนี้6 เดือนได้รถด้วยแล้วก็ต่อไปก็ขี่สบายแล้วไม่ต้องไปเช่าเนาะ
ก็ ถ้าชอบจริงๆก็อ่ะจัดไปพี่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเห็นที่ร้านเช่าที่สุวรรณภูมิอ่ะเอา TREK ไปตั้งเยอะแยะเลย
นะครับ
นะฮะเป็นรถ TREK เยอะเลยสงสัยรับด้วยหรือเปล่าเพราะว่าตั้งเรียงเป็นตับเลย
ไม่แน่ใจครับ
นะฮะ แต่ก่อนเขาจะเน้นพวกลุก
อ่า
แต่ตอนนี้ TREK เป็นตับเลยเนี่ยไฮบริด TREK เป็นตับเลย
อะไรมันหาง่ายด้วยพี่
ฮะ
รถมันขี่สบายครับ
เพราะว่าผมว่า
ลูกค้าจะได้ลอง
TREK เนี่ยคนใช้เยอะนะเพราะว่าตอนนี้ติดตลาดมาก
ครับผม
ไป ไปที่ SKY Lane นะ10 คันจะเห็น TREK ประมาณ5 คัน ครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่เพราะเราเปิดมานานแล้วพี่เราเปิดมาจะ30ปีแล้วพี่
นะฮะ Probike ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
เข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมฮะ30 ปีมีกี่สาขาครับเนี่ย
สองครับอยู่ที่สวนลุมอีกที่หนึ่ง
อยู่ที่สวนลุมอีกที่หนึ่ง
ครับผม
วันก่อนผมก็ไปเยี่ยมที่สวนลุมนะฮะไปซื้อกระปุกน้ำ
อันนู้นก็จะแคบหน่อย
<laughs> แต่
ที่นี่จะกว้าง
จักรยานเยอะนะฮะที่นี่กว้างที่นี่เป็นสต็อกเลยป่ะฮะ
ที่นี่จะกว้างที่จอดรถ ใช่ครับโกดังอยู่ที่นี่
นี่โอ้ตรงนี้มีที่จอดรถสบายเลยนะฮะ
ข้างๆอีกครับพี่ข้างในก็มีที่จอดอีกคือไม่
คือ เข้าไปข้างใน
จะจอดได้เยอะ
แล้วก็เป็นที่พักสินค้าอยู่ที่นี่เลยป่ะแบบว่าเป็นลังอะฮะ
เก็บของที่นี่ครับโกดังอยู่ที่นี่จ้ะโกดังอยู่ที่นี่
แต่ตรงนู้นจะเป็นหน้าร้าน
เป็นร้านขายจ้ะ
คราวนี้ถ้าเกิดเบิกของก็ส่วนใหญ่เบิกที่นี่
ส่งจากที่นี่ไปจ้ะ
ส่งจากที่นี่ไป
จ้ะใช่
จะมีสต็อกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
จ้ะใช่
อย่างเงี้ยถ้าลูกค้าเอาอย่างเงี้ยสมมติเขาตกลงเอาคันเนี้ย เราก็จะแกะกล่องให้ใช่ไหมฮะหรือว่าจะเอาคันนี้ไปเลย
เราต้องดูว่าถ้ามีคันใหม่แล้วก็คันใหม่ให้ลูกค้า
ฮะ
แต่ถ้ามันหมดเหลือคันสุดท้ายแล้วอ่ะก็คือคันนี้แหละครับ
ฮะ คันนี้
ใช่เพราะทุกคันนี้ไม่ได้มีตำหนินะพี่
ก็คือไม่ได้มีการให้ไปลองขี่
จ้ะลองก็อาจจะถ่ายเล่นอยู่ในนี้ก่อน
ใช่ไหม อ๋ออยู่ในนี้ก่อนแค่นี้ไม่ให้ออกข้างนอก
ใช่ จ้ะ
ใช่ไหมฮะก็คือเนี่ยบริเวณเนี่ย
จ้ะลองถ่ายดูก่อนชอบไหมเออว่า
ลองจับลองไถลองอะไรนะฮะลองคล่อมดูได้
ได้ครับ
ใช่ไหมฮะ โอ้นี่นะฮะ เป็นคือไม่มียี่ห้ออื่นเลยใช่ไหมที่นี่มี TREK อย่างเดียว
โอ้ TREK ก็พอแล้วพี่
TREK นี้มียี่ห้อลูกไหมฮะ
ไม่ได้ทำนะ
อย่างที่เขามีกัน
ไม่มีพี่
ไม่มีใช่ก็คือเทคเลย
เทคก็ TREK เลยจ้ะ
คราวนี้ถ้าเป็นของผู้หญิงก็เป็น TREK เหมือนกัน
TREK เหมือนกันก็นั่นแหละมุมนู้นนะจ้ะรถผู้หญิง
อ๋อเหรอไหนแต่ขอพาไปชมหน่อย
จ้ะ ผมก็จะแยกผู้หญิงผู้ชาย
เอ๊ะอันนี้คือเฟรมที่ตั้งอย่างนี้คือยังไงขายแต่เฉพาะเฟรม
ขายได้เฟรมไงครับพี่ frame set ไงพี่
อย่างนี้สมมติเราเข้ามาที่เนี่ยเราซื้อเฟรมอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปหาชุดแต่งให้ที่นี่ทำให้ก็ได้
ใช่ ได้หรือพี่จะเอาของเก่าพี่มาใส่ก็ได้หรือพี่จะเอาที่ไม่ใช่ Shimano ก็ได้
อ๋อหมายถึงว่าถ้าผมมีรถ TREK อยู่เอามา
หมายว่าพี่มีอะไหล่อยู่แล้วพี่มีอะไหล่อยู่แล้ว
อะไรอยู่ไร ไปซื้อตลาดนัดทีโอที
แล้วแต่พี่เลย
นี้
แล้วพี่บอกฉันอยากจะได้เฟรมดีๆสักคันนึงอยากได้เฟรมคาร์บอนเบาๆเสือหมอบ
ฮะ เอาเฟรมมาซื้อเฟรมนี่
ก็เอาไป
อะไรเราใส่
จ้ะใช่
อ๋อ หรือถ้าเกิดเรามีเฟรมอยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วมาให้ที่นี่ใส่ได้ไหมฮะ
อยากจะระเบิด ได้ครับแล้วก็คิดค่าใส่ละครับ
คิดค่าบริการ
คิดครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะฮะได้ไหม
คิดได้หมด
สมมติเรามีเบนชี่เราอยากจะมาใส่นี่ตอนนี้เป็นตัวแทน
ได้
Shimano ด้วยใช่ไหม เราซื้อชุดขับ
ครับ
Shimano ที่นี่ช่วยเปลี่ยนให้ up ให้หน่อยแต่เป็นยี่ห้อเบนชี่ได้ไหม
ได้รับอยู่แล้วครับรับอยู่แล้วแล้วก็คิดค่าบริการไปปกติ
ได้เหมือนกันรับเหมือนกันเนี่ยคือ service ทุกยี่ห้อ
จ้ะ service ทุกยี่ห้อไม่แยกจ้ะ
อ๋อ แล้วรับแบบซ่อมไหมฮะสมมติ
รับจ้ะ
ซ่อมด้วย
ซ่อมด้วยซ่อม
อ๋อโอเค ก็คือว่า service เนี่ยทุกยี่ห้อเลย ยี่ห้ออะไรก็ได้
ครับผม ใช่
มา up มาอะไรทำได้หมดหรือว่าจะมาตั้ง
ใช่ถ้าพี่อยู่ที่นี่ทั้งวันพี่จะเห็นทุกยี่ห้อที่ดังๆมาที่นี่แหละครับ
ฮะ มาที่นี่
มาซ่อมที่นี่แหละครับ
อ๋อนะฮะ ถ้าซ่อมนี้ซ่อมทุกยี่ห้อไม่จำเป็นต้องเป็นของ TREK หรือซื้อจากที่นี่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นรับประกันเนี่ยจะรับประกันถ้าต้อง
จ้ะ แน่นอนพี่ ซื้อต้องซื้อที่เราดิครับไม่งั้นเราจะไปรับประกันให้เขาได้ไงครับ
คือ ซื้อจากสวนลุมก็ได้
ได
แล้วก็มาเข้าที่นี่ถ้าเกิดมีปัญหา
้ ก็มาส่งที่นี่ก็ได้หรือจะไปส่งสวนลุมก็ได้
ฮะ
จ้ะ
อ๋อนี่นะ
แต่โดยมากซื้อที่ไหนส่งที่นั่นพี่
โอ้นี่เป็นเสือภูเขา full sus เลยป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
คือแบบเต็มที่เลยแบบว่า ลงเหวลงอะไรกันได้เลยใช่ไหม
ลงเหวไม่ลงพี่ลงเขาดีกว่าไหม
<laughs> ลงเขาลงหินลงอะไรที่เห็นฝรั่งเขาทำอะกระโดด ยอลอยกันอะไรเงี้ย
อ๋อไอ้นั่นผู้เล่นท่าทางครับพี่
นะเนี่ยเห็นมีโช้คมีอะไรเนี่ยไฮดรอลิกตรงเนี้ย
จ้ะ
ใช่ไหมฮะก็คือเป็นเขาเรียกว่าผมเคยได้ยินว่าเป็นอะไร
ครับผม
full sus
อ่าใช่พี่
ลงเขาสูงเลยใช่ไหมฮะ
แข่งลงเขาขี่ลงเขา
วันนี้ 50,000 เองเหรอฮะเนี่ยผมนึกว่า full sus นี่จะเป็นแสนกันเลยเนี่ย
อันนี้ไม่แพงมากพี่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
โอ้ นี่ฮะโครงใช่ไหมฮะ
จ้ะ
โอ้โหนี่ช่วงยาวมากฮะตรงนี้ แสดงว่า
ใช่ช่วงยุบมันจะเยอะยุบเยอะ
ยุบมากเลย เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูรถผู้หญิงหน่อยนะฮะเผื่อคุณสาวๆสนใจนะฮะ
อ่ะ
อ่าพอดี
ของผู้หญิงก็มีทั้งเสือหมอบและ mountain พี่มันก็แยกเหมือนกันนะ
โอ้ ผู้หญิงนี่เห็นเนี่ยปิ้งเลยนะครับ
นี่
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้แยกผู้หญิงพี่
อ๋อ ผมนึกว่า
นี่แต่สีมันหวานแหวว
ผมเห็นสีปุ๊บผมนึกว่าโอ้โห
คันนี้ใช่คันนี้ผู้หญิงคันนี้ผู้หญิง
หญิงก่อนเลย นี่นะฮะ
คันนี้ของคันนี้ผู้หญิง
ต่างกันตรงไหนครับผู้หญิงนี่
มันจะเขียนคำว่า WSD พี่
อ๋อตรงนี้ WSD
ใช่ถ้าตรงเฟรมก็อยู่นี่
อ๋อ
นี่
จะเขียนไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วหลักๆมันต่างกันตรงไหนโครงสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
เสือหมอบเนี่ย
ฮะ
ในไซส์เดียวกันถ้าเทียบกับผู้ชายเนี่ย
ฮะ
ในไซส์เดียวกันกับผู้ชายนะพี่แฮนด์ของผู้หญิงเขาจะแคบกว่าเพราะเนื่องจากไหล่เขาแคบ
ครับ อ๋อแคบกว่า
ดังนั้นเราจะให้แฮนด์แคบมาเลย
แฮนด์แคบหมายถึงตรงระยะตรงนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
คุณไม่ต้องไปซื้อเปลี่ยน ใช่จะให้แฮนด์ตามไหล่เขามา
ฮะ
ตรงนี้ก็จะสั้นลงตามช่วงตัวผู้หญิงที่สั้น
stem อืม stem ตรงนี้ของเออใช่ของผู้ชายจะยาวๆใช่ไหม
ตรงนี้ จะยาวในไซส์เดียวกันนะพี่
ฮะ
เบาะก็จะกว้างกว่าตามกระดูกเชิงกรานผู้หญิง
อืม
เพราะกระดูกเชิงกรานผู้หญิง
เบาะหมายถึงเบาะตรงไหนฮะกว้างตรง
เนี่ยตัวนี้
ตัวอ๋อตรงนี้นะ
พวกนี้จะเป็นเบาะผู้หญิงรุ่นของผู้หญิงโดยเฉพาะแอตนาเนี่ยพี่ ของผู้หญิงโดยเฉพาะแน่ของผู้ชายไปดูมันจะบางมันจะแคบๆเพราะกระดูกเชิงกรานผู้ชายมันแคบกว่า
อ๋อ อ๋อใช่มัน แคบกว่า โอ้ออกแบบคิดถึงขนาดนี้เลยนะฮะ
ใช่เนี่ยครับของเทคเขาทำมาเนี่ย
อือหือ
นี่เลยเนี่ยคอนเซ็ปต์เขา
WSD อ๋อ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องแต่งกายผู้หญิงเขา
ก็คือไม่เหมือนผู้ชายอีกมีเว้ามีเสื้อมีเว้ามีอะไรอีก
ไม่ ใช่ตาม shape รูปร่างเขานะครับถุงมือก็จะไซส์เล็กๆไม่ใหญ่มาก
ถุงมือโอ้โห อืมโอ้โหเขาคิดมานะฮะ
ครับผม
เห็นบางยี่ห้อเนี่ยถ้าเกิดเป็นของผู้หญิงเขาจะเปลี่ยนยี่ห้อไป คืออาจจะเปลี่ยนแบรนด์เป็นยี่ห้อลูกอะไรเงี้ยเนาะแต่นี่ใช้
มา
TREK ไปเลยนะฮะก็คือ
TREK ก็จะเป็นถ้าเป็นนั่นก็เป็นแบรนด์ลูกก็คือ Bontrager ครับ
Bontrager
ใช่
Bontrager นี่ไม่ทำจักรยานอ๋อทำอุปกรณ์
ใช่
อันนี้ก็คือของผู้หญิงใช่ไหมเนี่ยเสือภูเขาอะไรของผู้หญิง
ใช่ครับใช่เนี่ยของผู้หญิง
เฮ้ยผู้หญิงก็มีเสือภูเขาด้วยเนาะ
นี่
ผู้หญิงนี่ก็สมบุกสมบันกันฮะลุย
เขาต่างกันตรงที่ว่าเฟรมเขาตรงนี้เขาจะเว้า
เออใช่เนี่ยฮะมันจะเว้าโค้งออกมา
แล้วเบาะก็จะกว้าง
เบาะกว้างแล้วก็จะเห็นว่า stem ตรงนี้สั้นนิดเดียวเองอะ
สั้น ใช่
จะได้ไม่ต้องเอื้อมใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นผู้หญิงตัวโตๆเขาขับไซส์ผู้ชายได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ถ้าตัวเขาใหญ่กว่าปกติก็
ตัวเขาใหญ่
ขี่ของผู้ชายได้เลย
อ่ะแต่อันนี้แสดงว่านี่ของผู้ชายใช่ไหมถ้าเกิดดูจริงๆแล้วตรงนี้
อันนี้ของผู้หญิงพี่
อ๋อของผู้หญิงแต่ตรงนี้ stem ตัวนี้ยาวเนาะ
อันนี้มันเป็น city bike
อ๋อ city bike
เนี่ยพวกไฮบริดเนี่ยมันจะยาวปกติมันจะนั่งสบาย
ฮะ
ส่วนตัวนี้ mountain เนี่ยตัวนี้มันจะ เน้นลุยๆหน่อยแล้วมันจะสั้นเข้ามาเพื่อให้ control รถได้ดีกว่า
โอ้ Mountain นี่หมื่นขึ้นละหมื่นกว่าบาทเองนะฮะ
ไม่
นี่นะฮะ
แพง
ก็ลดเยอะนะจาก20,000เนาะ
ใช่
เหลือ 14,000 นี่แทบจะลงครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
ลองได้ ครับจัดโปรโมชั่นช่วงนี้
ประมาณ 6-7 พันเลยนะฮะ อ๋อเนี่ย city เนาะ
ที่เนี่ยมีตั้ง
เห็นคุณผู้หญิงไปเช่าขี่กันเยอะนะครับไอ้พวก city bike เนี่ยเนาะ
ขายดีครับ
อืมใช่ฮะเพราะว่าผมว่าถูกกว่าเช่าเยอะเลยนะ <laughs> ผ่อนด้วยเนี่ยผ่อน0% 6 เดือนนะฮะ คือผ่อนกับแบงก์ก็คือซื้อที่นี่ปุ๊บแล้วก็ทำเรื่องผ่อนกับแบงก์ไปเลย
คือลูกค้ามี credit card ครับก็ credit card ลูกค้านะครับ
อ๋อ เอาใช้เครดิตใช่ไหมฮะ
จัด
ต้องเป็น credit card ของแบงค์พวกนี้ฮะอ๋อ
ใช่ครับแบงก์กรุงศรีกสิกรเช่
ผมว่า มีหมดแล้วล่ะตอนเนี้ย <laughs> เพราะว่า
แบงก์มาตรฐาน
ใช่ฮะแบงค์โทรมาทุกเดือนคุณบาส โอ้
ไซส์60ครับสูงกับ 190 เซนครับ
โห อ๋อนี่โหบอกแกทำไม สูงขนาดนี้อันนี้ต้องต่อเลยฮะเนี่ย
โอ้สูงมากต้องบอกคันนี้สูงนี่มันไซส์60อะพี่ใหญ่สุดแล้ว
อันนี้มันต้องต่อเลยฮะหรือว่าอะไรเนี่ย
มันเป็นสวมครับ
คือหลักอานปกติตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
นี่อันนี้ทำไมมันเป็นสองข้อหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นพวกเสือหมอบเขาจะเป็นหลักอันสวมลงมา
สวมลงมา
สวมมาบนตัวนี้อีกที
อ๋อเขาไม่ได้ดึงจากตรงนี้
ไม่ใช่อันนั้นระบบเก่าเก่ากึกเลย
อ๋อใช่ใช่ระบบเก่าที่แบบดึงจากตรงนี้แต่นี่ใช้สวม
เนี่ยดูเฟรมก็ได้ดูเฟรมประกอบ เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นพวกคาร์บอนก็ให้มาเป็นแบบนี้
อ๋อแล้วเรา
หล่อขึ้นมาเลยแล้วก็สวมลงไป
ก็สวมลงไป
ใช่จะไม่ใช่จะกลับกันนะ
แต่ก่อนมันผมที่ผมเห็นมันดึงขึ้น
ใช่ ไม่มีแล้วครับตอนนี้
รุ่นใหม่ๆอย่างนี้เป็นอย่างนี้โอ้โหออกแบบ
ไม่ทำแล้วครับทำแบบนี้แทน
ตรงนี้มันจะดีกว่ายังไง
แข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่าอ๋อใช่ไอ้นู้นมันอาจจะรูดลงได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่แข็งแรงกว่าด้วย
แล้วก็รูดลงมาข้างล่างก็อาจจะทำให้ข้างล่างข้างในขูดข้างในอย่างนี้ป่ะ
คือมันเน้นตอนหล่อขึ้นรูปครับมันจะให้ความแข็งแรงกว่าตัวแบบเดิมครับ
อืม นี่นะฮะ
แต่ทุกยี่ห้อครับทุกยี่ห้อจะเปลี่ยนคล้ายๆกันหมดแล้วครับ
ก็สวยเลยทีเดียวนะฮะ ก็มาชมกันได้นะฮะเปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน ไม่เสาร์อาทิตย์ไม่ปิดเลย
นี่เลยพี่
นี่นะฮะ
เนี่ย
10 โมงถึง6 โมงครึ่งนะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะทุกวันเลยนะฮะวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
เฉพาะวันอาทิตย์และหยุดนักขัตฤกษ์จะปิด 18:30 ครับนอกนั้นปิดทุ่มหนึ่ง
อ๋อหมายถึงว่า
นี่ครับ นี่จันทร์ถึงเสาร์ 10 โมงถึง 19อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์10โมงถึง 6 โมงครึ่งใช่
จันทร์ถึงเสาร์ 9 6 โมงครึ่ง อ๋อก็คือครึ่งชั่วโมงเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเปิดทุกวันเลยนี่วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดเลยนะ
แต่ทุกวันครับวันไม่มีหยุดเราไม่หยุดพี่
ไม่หยุดเลยนะฮะ
เราจะหยุดเฉพาะปีใหม่กับสงกรานต์
ขยันมากเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
ก็คือ service ลูกค้าเต็มที่
ครับผม
แล้วไอห้อง service อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังใช่ไหมฮะ
เป็นห้องช่าง
เนี่ย แบบพอจะพาไปชมหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้ต้องขออนุญาตหัวหน้าช่างเขาก่อนละครับ
นั้นไม่เป็นไรฮะอยู่ข้างนอกนี้ก็ได้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะข้างในจะเป็นห้อง service
เนี่ยพี่ก็ดูได้แต่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเขาเพราะเดี๋ยวเขาต้องเอามาที่
ได้ฮะโอ้มีรถ touring ด้วยมา service ใช่ไหมฮะ
ไม่อันนี้ขายพี่
ฮะ
ตัวนี้ขาย
เอาตัวนี้ขาย
จ้ะอันนี้เป็น touring
ของ TREK
จ้ะของ TREK เป็น frame chromoly
โอ้นี่เข้าไปดูได้ไหมฮะตรงนี้
ได้เลยพี่เชิญเลยเชิญเข้าไปได้เลยพี่เชิญเข้าไปดูได้
ไหน เมื่อกี้ข้างนอกไม่มี touring ใช่ไหม touring อยู่ด้านใน
ใช่ เรามาจัดอยู่นี่
ประมาณคันเท่าไหร่ฮะเนี่ย touring
ไม่แพงพี่ นี่เลย ลดราคาเหลือเท่านี้ครับ
โอ้28เอง
จ้ะ0% 6 เดือนได้
28นี่รวมกระเป๋าเลยไหมหรือว่าไม่รวมนะ
ไม่รวม แต่รวมตัวนี้นะรวมโค
รวมโครงหมดเลย
รงตะแกรงรวม
โครงตะแกรงหมดแล้ว
จ้ะแต่ยกเว้นกระเป๋าไม่รวม
นี่ฮะ ที่ถีบ ยกเว้นกระเป๋าอย่างเดียวนะฮะโอ้นี่ถือว่าไม่แพงนะเพราะว่าเฉพาะโครงเหล็กนี่หลายตังค์แล้วนะถ้าไปติดเนี่ย
จ้ะ ไม่แพงครับ ใช่ครับแล้วที่สำคัญเป็นเบรกไฮดรอลิกครับ
อ๋อเป็นดิสเบรกไฮดรอลิก
จ้ะแต่นี้แต่ดิสตัวเนี้ยจะต่างกันกับตัวเมื่อกี้ที่ผมบอก
ฮะ
มันจะมีแม่ปั๊มอยู่ตรงนี้ แต่เป็นสายมา
อือหือ อ๋อนี่
เป็นสลิงมา เพื่อให้ง่ายกับเวลาการเดินทางเวลาซ่อมบำรุง
นะฮะ อืม
หรือการขนส่งเพราะถ้ามุดมันเป็นไฮดรอลิกหมดเกิดมันไปขาดกระชากเงี้ยน้ำมันรั่ว แต่ตัวเนี้ยมันน้ำมันมาอยู่ตรงกระปุกนี้แทน
ฮะ อ๋อคือตรงนี้เติมได้ถ้ามีปัญหา
คือมันจะมาดึงให้แม่ปั๊มทำงาน
ฮะ
ดังนั้นจะอยู่ดีกว่าที่เป็นเคเบิลปกติที่ผมบอกเมื่อกี้
อืมฮะ โอเคอันนี้ชุดขับเป็นอะไรฮะเนี่ย
สำหรับเดินทาง ตัวนี้เหรอครับ
105 ป่ะ
นี่เลยครับไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาเป็น touring
อ๋อทัวริงไม่ใช่เสือหมอบเนาะ
ใช่เขาเป็น touring แล้วเขาจะมีทั้งหมด3ใบการมี3 ใบ
สามใบขึ้นเขาสำหรับ
เน้นแต่ว่ายังเป็นชุดเกียร์
ขึ้นเขาได้
แบบเสือหมอบอยู่
เป็นมือตบ
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวจานอะไรมันไม่ใช่ กลุ่มเดียวกับเสือหมอบใช่ไหมฮะ
คือเขาเป็น touring ใช่
นี่นะ นี่นะ
พวกนี้ก็จะเอาของ Mountain มารวมได้
วิวิทนะฮะของ Shimano เหมือนกันเนาะ
Shimano หมดนะครับ
ก็คือมีรุ่นเดียว touring
ที่เป็นขึ้นชื่อของ
ใช่ไหม
TREK เขาครับ
ที่ของ TREK นี่นะฮะ
คือรุ่น 520เนี่ย
โอ้ 520นี่นะ
รุ่นยอดนิยม
ลดราคาอยู่ด้วยนะฮะ
จ้ะ
มีผ่อนด้วยนะฮะ 0% ทุกคันนี้มีผ่อนหมดเลยนี่นะฮะ
ใช่ ตัวขายดีครับ
ให้ทุกหมดยกเว้นกระเป๋านะฮะกระเป๋าซื้อเอง
กระเป๋า จ้ะ กระเป๋าซื้อได้
นะครับ โอ้โหนี่เอามาตั้งขาตรงนี้สวยงามเลยนะฮะ นี่นะฮะก็ตรงนี้เป็นห้องช่างนะฮะ
นี่ของช่าง
เราก็ไม่ดูเนาะเดี๋ยวเป็นของลูกค้าเนาะ
เดี๋ยวเสียสมาธิช่างครับใช่ครับ
เป็นอาจจะลูกค้าอาจจะไม่อยากให้ถ่ายเนาะเป็นความลับของลูกค้าแต่ว่ามีนะฮะเนี่ยเข้ามาได้นะเข้ามาติดต่อได้
จ้ะ
นะแล้วก็คิดค่าบริการก็เป็นมาตรฐานเลยม
ใช่ครับ ติดต่อตรงเคาน์เตอร์เมื่อกี้พี่ แล้วแต่เป็นหนักเป็นน้อยแต่เราจะแจ้งลูกค้าก่อน
ี จะแจ้งลูกค้าก่อนว่า
ว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรไหม
ทำไหมอย่างนี้นะฮะ
ราคาเท่าไรเท่านี้เอาไหม
ฮะ
ครับเราจะโทรแจ้งลูกค้าก่อน
อ๋อก็คือว่าให้ลูกค้า confirm ก่อน
จ้ะใช่
ไม่ใช่แบบซ่อมเลยแล้วก็มาคิดตังค์เลย
ไม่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  ไม่ไม่
ให้ลูกค้าตัดสินใจหรือจะใส่ชุดเก่ากลับไปใช่ไหมฮะ
ใช่ เรา จะติดต่อกลับไปก่อนครับ
ฮะ โอ้โหนี่ตรงนี้ฉากสวยมากเลยนะฮะ วิวสวยนะฮะ นี่ครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตให้ชมนะฮะ นี่นะครับมีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะฮะมีครบเลยเข้ามาที่นี่ฮะได้หมดเลยนะฮะ ใครอยากจะอัพ ชุดแต่งอะไรได้หมดเลยนะฮะรองเท้าก็มีนะฮะตรงนู้น ยางมีครบเลยนะฮะ สวยๆงั้นฮะนี่ครับขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากโทษทีชื่ออะไรครับ
โจครับ
พี่โจโจ
ครับผม ได้ทั้งสองอย่างพี่
โจ โจหรือโจ
โจโจ้พี่
โจอ๋อโอเคชื่อเดียวเลยโจโจ้นะฮะ
ครับผม
เนี่ยขอบคุณมากนะครับคราวที่แล้วผมต้องขออภัยด้วยไม่ได้ถามชื่อนะฮะ
ครับผมครับพี่ ไม่เป็นไรพี่
<laughs> นี่นะฮะ
ว่างก็แวะมาพี่
ครับผมมาอัปเดตให้ชมนะฮะ
อ๋อมีตัวนี้อยากให้ดูหน่อยพี่ตัวพิเศษ
เอานะฮะตอนนี้มีตัวพิเศษ
ตัวนี้เลย
เป็นเทรนเนอร์อย่างนี้ป่ะฮะหรือว่า
ใช่
หมายถึงว่าทั้งคัน
เทรนเนอร์ก็ตัวหนึ่ง
อ๋อเทรนเนอร์ตัวหนึ่ง
เทรนเนอร์ก็ชิ้นหนึ่ง
ฮะ
ตัวนี้ก็ชิ้นหนึ่งแต่ความพิเศษของตัวนี้คือ พอเพื่อขึ้นไปขี่แล้วเนี่ย
อืม
feeling เหมือนจริง
เดี๋ยวนะฮะ ก็คือ
ให้ความรู้สึกเหมือนขี่บนถนนเลยครับ
มันจะสั่นอย่างนี้เลยฮะมันจะไปอย่างนี้เลยนะฮะ
เอียงได้ ใช่หรืออย่างนี้ก็ได้เอียงนี้ก็ได้
ตอนเอียงก็เหมือนเราเอียงรถ
เนี่ย ใช่ ใช่ เนี่ย
ว้าว
เหมือนบอร์ดในของจริงครับ
อือหือ
ให้ feeling เหมือนขี่จริง
หมายถึงว่าตอนเราจะเลี้ยวมันเอียงตาม
มันจะให้ feeling เหมือนขี่บนถนนจริงครับ
โอ้โหนี่นะฮะ
อันนี้ใช้กับพวกเทรนเนอร์พวกต่อเร่งใน Zwift อะครับ
อันนี้คือ ราคาเนี่ยไม่รวมกับตัวนี้อันนี้คือเราเอาเสือหมอบ
ไม่รวม นี่เอามาใส่ให้ดูว่ามันจะใส่แล้วหน้าตาอย่างนี้นะ
เรา เราเอาเสือหมอบเนี่ยวิธีทำก็คือเอาเสือหมอบทั่วไปมาถอดล้อหลังออก
ใช่แล้วก็ใส่
เอาแล้วชุดเกียร์เนี่ยเราต้อง match กันไหมฮะหรือว่า
ไม่จำเป็น ก็นี่ซื้อเฟืองตัวนี้ตัวหนึ่งใส่เข้าไปที่เทรนเนอร์ก็จบแล้ว
ฮะ
แล้วก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเอง ใช้งานง่าย
อ๋อก็คือไอชุดเกียร์นี่ของเราเลยใช่ไหมฮะก็คือของรถเราเลย
ไม่ ลูกค้าซื้ออีกเฟืองหนึ่งใส่เข้าไปครับ
ฮะ
อีกเฟืองนั้นก็อยู่กับล้อไป
อ๋อ
เฟืองนี้ก็มาใส่ตัวนี้ไป
อ๋อเฟืองนั้นอยู่กับล้อใช่เพราะถอดล้อออกเฟืองออกไปกับล้อแล้วก็ชุดเฟืองนี้มาใส่
ใช่ใช่ ใช่ ตัวนี้ก็อยู่กับนี่ก็เอาเฟรมมาใส่นี่จบ
อืมแล้วก็เราก็ถอดล้อปุ๊บเราก็ล้อใส่ไปขี่ได้ปกติ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ฮะชุดหนึ่งเนี่ย
ตัวเทรนเนอร์จัดโปรโมชั่นอยู่ครับ
ตัวหมายถึง
เฉพาะเทรนเนอร์นะพี่
เฉพาะเทรนเนอร์ก็คือยังไม่รวมบอร์ดตัวเทรนเนอร์นี่รวมล้อหน้าด้วยป่ะฮะรวมไอ้นี้ป่ะฮะหมายถึงไอ้ล็อกล้อหน้า
ยังไม่รวมบอร์ดนะ ไม่ครับไอ้ตัวนั้นจะมากับบอร์ดพี่
ไอ้ตัวนี้มากับบอร์ด
ใช่
อยู่เท่าไหร่ฮะจัดรายการอยู่เนี่ย
นี่ครับ ตัวนี้เลย
นี่นะฮะ
นี่ครับ โอ้ขายดีอยู่ครับเป็น smart trainer
โอ้โห29,000นะฮะตัวเทรนเนอร์เนาะแล้วตัวบอร์ดอีกเท่าไหร่ฮะ
ใช่ 40,000 กว่าบาทพี่
40,000 กว่าบาทตัวบอร์ดจะอ๋อตอนเราปัด
มันเป็นแบบ smart trainer คือเมื่อลูกค้าต่อเข้าระบบ
ฮะ
เล่นเกม
ฮะ
เวลาขึ้นเขามันก็จะหนืดให้
มันก็จะหนืดให้
เวลาลูกค้าลงเขามันก็จะลูดตามลงมา
อ๋อ โอ้โห
ให้ feeling เหมือนจริงครับ
ก็คือ feeling เหมือนจริงเลย
ชันมากชันน้อยก็จะหนืดตามนั้นเลยครับ
แสดงว่ามันมีโปรแกรมเราตั้งโปรแกรมได้
ก็คือโปรแกรมที่เราเล่นเกมนะครับ
ฮะ แล้วเราก็จอมาวาง
ใช่ก็จะมีแท่นให้วางเมื่อกี้
อ๋อ โอ้โหนี่นะฮะ
เนี่ยเหมือนในรูปนี้เลยพี่เหมือนตาม
ก็คือเรา ไม่จำเป็นต้องมีบอร์ดก็ได้เราเอาเทรนเนอร์ไปก่อนก็ได้ก็
รูปนี้เลย ใช่
เริ่มขี่ได้แล้ว
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดอยากมันกว่านี้เอาบอร์ดอีกหน่อยหนึ่ง
อยากจะโยกแยกได้อะไรได้ก็เอาบอร์ดไปเพิ่มจ้ะ
แล้วภาพมันก็จะเอนตามอะไรอย่างนี้
มันเหมือนจริงอะพี่ feeling มันก็ไอ้นั่นก็จะติดกับจักรยานเราไง
โอ้โหนี่นะฮะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีเนาะสำหรับช่วงหน้าฝนที่ไปขี่ไม่ได้หรือว่าไม่มีเวลากลับมาบ้านดึกๆขี่ก่อน
ใช่ หรือว่า ใช่กลับมาทำงานกลับมาดึกเดินขี่ออกอันตราย ขึ้นเทรนเนอร์จ้ะ
อืม แล้วเสาร์อาทิตย์ค่อยไปสนามจริง
ถูกต้อง
โอ้โหนี่นะครับ
ครับ
มีผ่อนด้วยใช่ไหมพี่
ตัวไหนจ้ะ
เทรนเนอร์เนี่ย
ไม่จ้ะไม่ผ่อนจ้ะ
อ๋อยังไม่ผ่อน <laughs> ยังไม่มีผ่อน
เทรนเนอร์นี่ราคาเต็มเลยจ้ะ
เนี่ย29,000นะแต่จริงไม่แพงนะ เพราะจักรยานคันหนึ่งก็แพงกว่าแล้วแต่ว่าบางทีแบบจังหวะไปขี่ไม่ได้เนาะ เทรนเนอร์ไปขี่ก่อนนะฮะ มันใช้สำหรับแบบคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาไปซ้อมเนาะซ้อมที่บ้านก่อน
ใช่
แล้วก็เพลิดเพลินด้วยมีจอต่อเล่นเกมไปด้วย
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
แต่จอนั้นลูกค้าต้องซื้อเองนะพี่
ซื้อเอง
โน้ตบุ๊กเขานั่นแหละ
ฮะก็โน้ตบุ๊กนะฮะต้องโหลดเกมมาโหลดอะไรมาเนาะ
<laughs> ต่อโน้ตบุ๊กหรือ iPad ใช่ครับ พวกโปรแกรม Swift ครับ
นี่นะฮะ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับพี่โจโจ้ครับ
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งพี่
ครับผม
นี่
อันนี้คือ
ติดตามข้อมูลข่าวสารนี่เลยพี่
เนี่ยเดี๋ยวผมถ่าย QR code ให้นะฮะ
ฝากหน่อย
เดี๋ยวนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะปัก location หรือ อะไรนะเว็บไซต์ใต้ร้านให้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ใต้ร้านสิใต้คลิปนะฮะตรงส่วนตรงนี้เป็นสามารถนี่นะฮะเอามือถือมาจ่อที่คลิปของผมได้เลยนะฮะแล้วก็ add QR code เนาะ ครับก็จะ มีจักรยานไหนเข้าใหม่ยังไงก็ได้หมดเลยนะฮะ
แจ้งอยู่ตรงนั้นแหละพี่
จะ
แจ้งข่าวสารตรงนั้นเลย
แจ้งข่าวสารหมดเลยนะฮะจะได้รู้ก่อนใครเนาะ
ถูกต้องครับ
เมื่องั้นถ้ามาช้าเดี๋ยวของหมด
ใช่ครับเพราะนั้น
เดี๋ยวเกิด
ต้องรีบเปิดดูพี่พอเปิดปุ๊บมีรีบมาเลยพี่เดี๋ยวหมด
ฮะ นะฮะ นี่นะครับก็อยู่ที่หน้าปากซอยพระราม3 40เนาะ
เหมือนเดิมที่เดิมไม่ได้ย้ายไปไหน
40ที่เดิมนะฮะจอดรถสะดวกตรงนี้นะฮะ เป็นตึกใหญ่เลยนะฮะมีสต็อกอะไรอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ นี่นะครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับ